นี่ถึงแล้ว
โอ้โห วันนี้เรามาไกลอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคู่คิดติดบ้านค่ะ
ใช่แล้ว
และวันนี้นะคะจะพาท่านผู้ชม
มาพบกับ
มาบุกบ้าน
คุณน้อง
คุณน้องคนหนึ่ง <laughs> ต้องคุณน้อง ซึ่งท่านผู้ชมถ้าเกิดเคยดูของเทปที่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะทราบค่ะว่า
อ่า
จะมีแขกรับเชิญอยู่ท่านหนึ่ง
ใช่แล้ว
ก็คือน้องเต้ย
ครับ
ซึ่งเป็นทั้งดีเจหรือว่าเป็นวีเจก็ตาม แล้วก็จะมีน้องอุ้มเนี่ยเขาจะเป็นโผล่มาแวบๆเป็นหอมปากหอมคอแต่วันนี้เขาจะมาเป็นแขกรับเชิญเต็มๆ
อืม ว่านะเขาเรียก ซึ่งก็เป็นพริตตี้สาวนะ
ใช่พริตตี้ MC สาวสวย
ใช่นะครับ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน
ค่ะเข้าไปดูเลยค่ะ
ครับตามกันไปดูครับ
ค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านของน้องอุ้ม
อืม
ไม่ใช่ในบ้านสิหน้าบ้าน
หน้าบ้านเนาะแล้วก็
ค่ะแต่ว่าเรายังไม่ให้เจอน้องอุ้ม
ยังไม่ให้เจอนะ
เรามาคุยเรื่องทิศทางหน้าบ้านก่อนค่ะ
ก็เพราะจริงๆก็คือเป็นลักษณะบ้านนะครับเป็นลักษณะบ้านเนี่ยเพราะงั้นเนี่ยต้องคุยอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของทิศหน้าบ้านหน้าบ้านเนี่ยหันไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะครับซึ่งทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเป็นทิศของธาตุดินจะบอกไว้คร่าวๆก่อนนะครับว่าคือทิศที่ออกทางเฉียงทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือตกเฉียงใต้นะหรือว่าตกเฉียงใต้ออกเฉียงเหนืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะล้วนแต่เป็นทิศของธาตุดินทั้งนั้น นะเพราะงั้นจะเห็นว่าธาตุดินเนี่ยจะกุมทิศที่เฉียง 45 องศาเนี่ยเกือบทั้งหมดเลย
อ๋อทั้งสี่ฝั่งตรงนี้เลยใช่ไหมคะค่ะ
ทั้ง 4ฝั่ง 4 ทิศเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในตามกฎเบญจธาตุเนี่ยนะต้องเกิดจากดินนะดินจะเป็นก่อกำเนิดที่ตั้งของตัวอาคารของบ้านเรือนอะไรต่างๆเพราะงั้นเนี่ยเขาจะให้ตำแหน่งของทิศของธาตุดินเนี่ยเยอะที่สุด
ค่ะ ค่ะ
นะเยอะที่สุดทีนี้พอหน้าบ้านหันไปทางทิศของธาตุดินแล้วเนี่ย ต้องอย่าลืมว่าดินเนี่ยเป็นธาตุซึ่งเขาเรียกว่าไปทำลายน้ำก็คือจะถมทะเลก็ทำกับเอาดินไปถม
ค่ะ
นะเพราะงั้นเนี่ยต้องถือว่าทิศของธาตุดินเนี่ยจะตั้งน้ำไว้หน้าบ้านไม่ได้
อืมแล้วอันนี้
ใช่อันนี้ก็ถือว่านิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าโดยหลักจริงๆแล้วเนี่ย
เห็นน้ำตั้งไว้หน้าบ้าน
ทิศที่เป็นทิศของธาตุดินเนี่ยตั้งน้ำไม่ได้เขาก็จะถามอีกว่าแล้วทำอย่างไรถึงจะเป็นการเสริมนะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นธาตุดินเนี่ย ในเรื่องของการตั้งหรือปรับแก้ฮวงจุ้ยอะไรต่างๆเนี่ยทำได้ค่อนข้างยาก นะอันดับแรกเลยต้องเอาโทนสีของมันมาก่อน
ค่ะ
นะก็คือต้องใช้ในเรื่องของโทนสีของธาตุดิน
ค่ะ
ใช้ในเรื่องของวัสดุธาตุของตัวธาตุดินนะโทนสีของธาตุดินก็คือสีนี้ก็ได้มั้ง
อืม
<laughs> นะก็คือสีเหลืองออกโทนสีเหลืองสีน้ำตาลนะแล้วสีที่เสริมก็คือโทนสีแดงสีส้ม
สีเสื้อนี่ สีเหลืองสีส้มค่ะ ค่ะ
สีของธาตุไฟเพราะว่าไฟเสริมดินนะครับนะแล้วส่วนที่เป็นวัสดุธาตุของธาตุดินก็คือพวก อย่างพวกเซรามิกกระเบื้องเคลือบ
อ
โถื
มทุกอย่างที่ทำมาจากดิน
ชามอารามต่างๆเก่าๆอะไรพวกนี้เอามาตั้งประดับไว้ที่บริเวณหน้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะดี
อืมแล้วอย่างอัน
นะหรือวัสดุที่เป็นดิน
นี้เป็นไม้
อันนี้ก็เป็นไม้
อันนี้ควรไหมคะอาจารย์
อันนี้ก็ไม่ค่อยดีแต่จริงๆตัวนี้ไม่น่าจะใช่ไม้จริงอาจจะเป็นเหมือนลักษณะประยุกต์มา
อ๋อ ค่ะ ก็เรียบร้อยนี่แค่ขนาดหน้าบ้านนะ
หน้าบ้านเฉยๆ
ค่ะเรายังไม่ได้เจอน้องอุ้มข้างในเลย
ยังไม่ <laughs> งั้นเดี๋ยวตามกันไปดูดีกว่านะครับ
ค่ะนี่เราจะบุกเข้าไปเลยเหรอคะอาจารย์ไหนๆหน้าบ้านก็เปิดแล้วใช่ไหมคะเราเข้าไปเลย
ต้องบุกเข้าไปเลยฮะ ใช่ เขาเปิดรับเราแล้วล่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ โหเป็นไงเราบุกเลย
โอ้ยอ่านการ์ตูนอยู่เลยสวัสดีค่
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่งก่อนนั่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
งก่อนนั่งก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนางสาววรางศิริอุปนันท์นนท์ค่ะ
ชื่อเล่นน้องอุ้ม
ใช่แล้วชื่อน้องอุ้ม
เป็นใครอะไรยังไงมาจากไหนเผื่อท่านผู้ชมอาจจะลืมกันไปได้บ้าง
โอ้ยลืมยากเนาะเทปที่แล้วเพิ่งออกไปเองอะรู้สึก <laughs> ก็อาจจะลืมยากหน่อยนิดนึงแม่เป็นเพื่อนสนิทของคุณเต้ยระดิษฐ์นั่นเองนะคะแล้วก็ปัจจุบันทำพิธีกรแล้วก็นิดนึงเดือนหน้าจะมี
ค่ะ
on air ของพิธีกรภาคสนามของช่อง True Sport
อ่า
โอ้โห
เจอกันด้วย
ก็ต้องรอดูไปแล้ววันนี้ให้เรามาบุกบ้านจะถามหน่อยว่าบ้านเนี่ยอยู่มานานแล้วหรือยังเอ่ย
อ่ะ ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้เหรอคะหลังนี้ประมาณ2
ค่ะ
ปี 3 ปีหลังนี้เพิ่งซื้อเพราะเมื่อก่อนจะอยู่อีกหลังนึงจะอยู่ตรงซอย3ค่ะตอนนี้ไม่ได้อยู่ละมาอยู่หลังนี้
อ๋อค่ะ อ๋อแต่ว่าก็คืออยู่ย้ายมาใกล้ๆกันเฉยๆค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เมื่อกี้ได้ข่าวว่า
เป็นไงบ้างคะอาจารย์
หน้าบ้านเละ
ฟัง
หน้า
เลย
แล้ว
บ้านเมื่อกี้ได้ยินแล้วใช่ไหม
ใช่แบบแอบสะดุ้งเบาๆ
ค่ะ
มันเป็นธาตุดินหรือยังไงคะ
ใช่ เนื่องจากทิศเนี่ยมันหันไปทางด้านของทิศเราอยู่แล้วก็คือทิศธาตุดินเพราะงั้นก็เบาใจได้เสร็จแล้วพอวันเดือนปีเกิดไปคำนวณเนี่ยก็ปรากฏว่าทิศที่ดีของเราเนี่ยจะอยู่ด้านนี้แหละด้านขวามือตำแหน่งที่เรานั่งอยู่เนี่ยบังเอิญโชคดีมากก็คือเป็นตำแหน่งประธานของบ้านเลย
ค่ะ ตรงนี้เหรอคะ
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้เลยครับเพราะงั้นเนี่ยก็แนะนำให้เขาเรียกว่าพอเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยก็พยายามใช้เวลาอยู่กับพื้นที่ตรงนี้
ตรงนี้เลยใช่ไหม ตรงนี้
ให้เยอะหน่อย นะอาจจะมาดูหนังดูทีวีนะหรือจะ
ก็ปกติหนูก็นอนกิ้งๆแถวเนี้ยค่ะ
ใช่เพราะว่าอย่างที่
ใช้พื้นที่คุ้ม
ใช้เรื่องให้คุ้ม <laughs> แล้วก็มาถึงเรื่องโทนสี
โอเคไหมอ่ะ
ก็จริงๆสีของธาตุดินก็จะมีสีเหลืองสีเหลืองเป็นสีประจำตัวสีเหลืองกับสีน้ำตาล
อ่าฮะ
นะอย่างนี้ก็โอเคอยู่
ค่ะ
นะแต่สีที่เสริมก็คือโทนสีของธาตุไฟคือสีแดง สีแดงสีชมพูสีส้ม อะไรต่างๆพวกนี้จะเป็นสีที่เสริมเราสีที่เป็นศัตรูเราคือสีเขียวของธาตุไม้ ก็คือหลีกเลี่ยงสีเขียวนะฮะสีเขียวกับสีพวกโทนสีฟ้า
ค่ะ ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวอาจารย์ถามนิดนึงค่ะ
ครับ
ทางเข้าปากประตูทางเข้าใช่อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงเลย
ประตูใช่ไหมปาก ก็คือ ที่ไม่ได้พูดก็แสดงว่ามันไม่ค่อย
ไม่มีอะไร
จะตรง นะเพราะงั้นเนี่ยจริงๆก็คือตำแหน่งเป็นประธานเราเนี่ยพอมาอยู่ฝั่งเนี้ยก็คืออยู่ตำแหน่งเนี้ยจริงๆปากของมันก็คือประตูทางเข้าเนี่ยควรจะอยู่ฝั่งด้านนี้ด้วยถ้ามันอยู่ถูกทิศถูกตำแหน่งเนี่ยมันจะทำให้ง่ายหรือสะดวกต่อเรื่องของการงานและการเงิน
หมายถึงว่าไม่ค่อยจะตรงคืออะไร
เท่านั้นเอง
อืม
นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นลักษณะงานที่ต้องวิ่งออกข้างนอกนะหรือไปหางานข้างนอกอะไรต่างๆก็อาจจะไม่จำเป็นต้องอาศัย
อ
ในเรื่อืงตัวนี้มาเสริม
ม
นะแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นลักษณะออฟฟิศเป็นบริษัทเนี่ยโอ้โหอันนี้ค่อนข้างสำคัญ
ต้องเลยใช่ไหม
อันนั้นอาจจะต้อง
อืม
เขาเรียกทุบแล้วทำปากใหม่ให้มันถูกตำแหน่ง
อ๋อค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยมาถึงบ้านแล้วเนี่ยนะปากท้องนี่สำคัญ
อยากไปไหนก่อน ห้องครัวเลยเหรอคะ
ต้องห้องครัวเลย เวลาอาจารย์ไปไหนนี่ต้องบุกถึงครัว
ทำหนังห้องครัวเลยเหรอคะแสดงว่าห้องครัวมีอะไรน่าแบบคิดมาก
ห้องครัวเลยฮะเขาเรียกว่าอะไรจะ ดูนางต้องดูที่แม่
อ่า
ดูให้แน่ถ้าแม่ทำกับข้าวเก่งอะไรเงี้ย
แล้วอร่อยไหมคะอาจารย์ลองทาน
อร่อย
อ่าเออ
ยัง
อะไรเงี้ยเพราะว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาถือว่าห้องครัวเนี่ยมันเป็นปากท้องของชีวิตนะ
พี่
อืม
เป็นแหล่งที่ทำให้เกิดพลัง
เดี๋ยวหนูนิดนึงค่ะ
ครับ
พี่ปาค่ะถ้าเดินเข้าไปแล้วเจอคุณแม่หนูแล้ว ขอแนะนำย่อนิดนึงนะคะ
ทำไมฮะ
แม่หนูอยู่แค่นี้
นะ
อันนี้ก็ปะ
อาจจะเป็นเรื่องของชั้นบรรยากาศ
อ่า
ตาย
ไปเถอะ
ข้างบนอร่อยไหมอะไรเงี้ยอ่าปาไปกันเราไปดู
ไปเถอะ
อาจารย์บอก
ไปเถอะ
ห้องครัวกันดีกว่า
ไปเถอะไม่ไหวละ
ไปตามไป
ปะ
อ่ะไป
ห้องอื่นกัน
ค่ะ
เลยค่ะ ก่อนอื่นทานองุ่นก่อนได้ไหมอาจารย์ องุ่นใหญ่มากน่าทานมากเลย
อืม
อร่อย
เชิญค่ะอาจารย์
ครับผม
อ่ะกี้จะไปห้องครัวใช่ไหมเดี๋ยวอันนี้มาดูตรงห้องพักก่อนค่ะเพราะว่าทางผ่านพอดี
เออ อ๋อ ใช่
งั้นหนูเลยไป
นะ
แล้ว
ห้องครัวเลยได้ไหมคะ
หิวเหรอคะ
หอมมาก
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กลิ่นหอมฉุย
อ๋อ
แป๊บหนึ่งอ่ะ
มาก ค่ะ
จริงๆแล้วตำแหน่งของห้องพระเนี่ยก็หลายคนอาจจะไปคิดว่าจำเป็นต้องเป็นห้องหรืออะไรเนี่ยซึ่ง
ค่ะ
อืม
จริงๆไม่จำเป็นอาจจะเป็นแค่มุมใดมุมหนึ่งก็ได้เพียงแต่ว่ามันควรจะไม่ควรจะมีห้องพระอยู่ในห้องนอน
อืม
นะพูดถึงมุมแล้วเนี่ยก็
อืม
ค่ะ
คือว่าในห้องนอนเนี่ยบางทีเราอาจจะมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือทำอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งไม่ค่อยเหมาะสมซึ่งไม่ค่อยเหมาะสม
แห่ อ๋อการไม่ค่อยเหมาะสม
ไม่ค่อยเหมาะสมนะแล้วก็ห้องพระเนี่ยไม่ควรไปพิงผนังของห้องน้ำไม่
อืมค่ะ
ก็อย่างนี้ก็โอเคไหมคะ
ควรพิง อันนี้ก็โอเคเพราะว่าถือว่าไม่ได้อยู่เขาเรียกใกล้กับผนังห้องน้ำหรืออะไร
ได้เนาะ อืม
นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เมื่อพูดถึงห้องพระเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่มีพระอย่างเดียวมันจะมีบางทีเป็นรูปกษัตริย์ก็มี
ค่ะ
ค่ะ
บางทีจะมีเรื่องของเทพเรื่องของอะไรก็มี
ใช่
นะที่พยายามจะบ่อยครั้งที่ไปเจอหรือไปวางอะไรเนี่ยนะก็คือหนึ่งในเรื่องของระดับความสูงเนี่ย เราเนี่ยจำเป็นต้องให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ตำแหน่งของพระเนี่ยอยู่สูงที่สุดนะที่เหลือ
อืม
จะให้ได้แค่เท่ากัน แล้วหรือไม่ก็ต่ำกว่า
อืมฮึค่ะ
แต่เวลาไปไหนไหนอาจารย์จะแนะนำว่าให้วางเท่ากัน จะได้ไม่เกิดความสับสน
ถ้าอย่างนี้นี่ถือว่าโอเคไหมคะ
อันนี้ก็คือตำแหน่งของพระพุทธจะอยู่สูงที่สุดซึ่งถูก
พระค่ะ
ค่ะ
ต้องแล้วนะและอันนี้ก็เป็นด้านของกษัตริย์อะไรต่างๆนานา
ใช่
อ่ะแล้วถ้าเกิดรูปอยู่ต่ำกว่าทางฝั่งนี้จะมีผลไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรฮะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ก็คือพระพุทธ
รูปส่วนที่เป็นพระเนี่ยควรจะอยู่
ไว้
เอาไว้ที่
ด้านหลัง
ข้างหลัง
เดียวกัน
เป็นด้านหลังของพระพุทธ
ค่ะ
นะแล้วก็แต่อันนี้ก็คือเป็นมีแค่สองส่วนคือพระพุทธกับส่วนของกษัตริย์เท่านั้นเอง
ค่ะ
อ่ะหิวยัง
หิวแล้ว
หิวมากเลยค่ะ
หอมแล้วกลิ่นมันเตะจมูกใช่ไหม
หอมมาตลอด
เดี๋ยวเราไปดูในครัวกันไหม
สังเกตเราจะไม่มองหิ้งพระเลยเราจะมองแต่ห้องครัวตลอดเลย
<laughs> ก็ธรรมดาก็ไม่รู้สินะ
นะรู้สึกจะมองเฉียงผ่านไปเอออะไร
เออกลิ่น
<laughs> ค่ะ
ประมาณนั้น
มันหอมไงอ่ะ
โอเค
กันเดี๋ยวไปดูห้องครัวกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไป หนูพาไป
อืม